ในวันที่เข้าไปคนที่เป็นห่วงมากๆที่สุดคือน้องลุกซ์และลูกสาว คือออกมาแล้วสองคนนี้ คือสิ่งที่เราอยากจะขอโทษ ที่เราหายไปในช่วงเวลาหนึ่ง ที่ไม่ได้ช่วยเขาดูแลร่างกาย หัวใจ หรือทุกๆอย่าง เพราะว่าก่อนหน้านั้น ชีวิตใบเตย 35 ปีที่ผ่านมา เรารับผิดชอบดูแลทั้งหมดของคนในครอบครัว สิ่งที่แย่มากๆคือเราไม่ได้ทำหน้าที่ดูแลครอบครัวในช่วงระยะเวลาหนึ่ง กังวลทุกอย่าง กังวลว่าน้องจะอยู่ยังไง ยิ่งมารู้ข่าว แฟนน้องเสียชีวิต ตอนนั้นคือเหมือนตายทั้งเป็น 3 เดือนแรก คือมีแค่วิญญาณที่หล่อเลี้ยง หล่อหลอมหัวใจ ให้ตื่นขึ้นมาได้ในแต่ละวัน ทุกคนในนั้นจะพูดตลอดว่าให้นึกถึงหน้าลูกไว้ ห้ามเป็นอะไร หรือห้ามคิดอะไรแย่ๆ ให้คิดแค่ว่าจะออกไปเจอหน้าลูก พอน้องมาเยี่ยมตลอด เราเลยรู้สึกว่าเราต้องสู้ สู้ให้มากกว่าเขา เพื่อจะได้มีวันนี้ และวันนี้ก็มาถึงจริงๆ